9 วิธีนี้ที่จะฝึกให้ลูกของเราฉลาดตั้งแต่แรกเกิดมีอะไรกันบ้างไปฟังกันเลยนะคะ วิธีแรกเลยนะคะก็คือฝึกให้ลูกฟังเสียงต่างๆนะคะเสียงที่คุ้นเคยเสียงคุณพ่อคุณแม่เสียงบุคคลในบ้าน พูดคุยเล่นกับลูกบ่อยๆ ฟังเพลงนะคะฟังดนตรี ฝึกการฟังจะทำให้เขานะคะมีความฉลาดแยกแยะเสียงและก็สำเนียงที่ฟังได้ ข้อที่2นะคะก็คือฝึกเรื่องของการมองเห็นค่ะเด็กจะมองเห็นได้เลยนะคะตั้งแต่ในช่วงแรกเกิดเลยใน1เดือนแรกเด็กจะมองเห็นในระยะประมาณ1ฟุตแต่ภาพอาจจะยังไม่ชัดเจนอาจจะเบลอๆแล้วก็สีที่มองเห็นก็จะเป็นสีขาวดำเพราะฉะนั้นในช่วงที่พูดคุยกับลูกใน1เดือนแรกเกิดเนี่ยแนะนำว่าให้พูดคุยใกล้ๆนะคะลูกจะได้มองเห็นหน้าเราชัดขณะให้นมลูกนะคะก็พูดคุยไปด้วยจะทำให้ลูกของเราเนี่ยค่ะมีพัฒนาการที่การมองเห็นได้เลยตั้งแต่ช่วงแรกเกิดค่ะวิธีที่3นะคะก็คือฝึกให้ลูกนะคะสัมผัสวัตถุต่างๆนอกจากจะฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนะกล้ามเนื้อมือแล้วนะทำให้เขารู้จักสิ่งวัตถุนั้นว่าเป็นของแข็งของนิ่มของเหลวนะเป็นฟองสบู่เป็นอะไรก็แล้วแต่ฝึกให้เขาสัมผัสบ่อยๆเขาจะแยกแยะวัตถุของแข็งของเหลวได้อันไหนที่แข็งก็ให้ลูกเฝ้าระวัง ระวังเรื่องของมีคมของแหลมต่างๆนะคะวิธีที่4นะคะก็คือเมื่อลูกเริ่มโตขึ้นนะคะอายุของลูกประมาณสัก4เดือนขึ้นไปนะพาลูกออกนอกบ้านได้เดินเล่นสวนสาธารณะในที่อากาศปลอดโปร่งโล่งแจ้งไม่เข้าในที่ชุมชนแออัดอันนี้สามารถพาลูกนะคะไปพบกับสิ่งแวดล้อมภายนอกบ้านได้เลยนะแล้วก็วิธีที่5นะคะก็คือฝึกเรื่องของกิจวัตรประจำวันทำให้เป็นเวลาเดิมๆซ้ำๆ ให้นมการนอนนะคะหรือเริ่มอาหารเสริมแล้วก็คือเรื่องของการป้อนอาหารให้ลูกถ้าฝึกเดิมๆเป็นเวลาซ้ำๆทุกๆวันนะคะลูกเขาก็จะมีการจดจำในสิ่งนั้นเนี่ยค่ะได้ง่ายมากๆเลยแล้วก็วิธีที่6นะคะก็คือเมื่อลูกอายุ6เดือนขึ้นไปเริ่มอาหารเสริมแล้วแนะนำให้ลูกนะคะทานอาหารเสริมอาจจะเราป้อนก็ได้นั่งทานเองก็ได้หากลูกนั่งทานได้แล้วนะฝึกให้ลูกสัมผัสกับรสชาติต่างๆอันนี้ของเปรี้ยวอันนี้ค่อนข้างหวานอะไรเงี้ยค่ะลองให้เขาฝึกสัมผัสคุ้นเคยนะกับรสชาติของอาหารแล้วก็ข้อที่7นะคะก็คือการรับรู้กลิ่นนะฝึกให้ลูกรู้ด้วยว่านี่คือกลิ่นหอมกลิ่นน้ำหอมนะคะหรืออันนี้กลิ่นเหม็นกลิ่นบูดเน่ากลิ่นอะไรก็แล้วแต่นะฝึกให้ลูกเปรียบเทียบความแตกต่างของกลิ่นอันนี้กลิ่นไหม้นะถ้าได้กลิ่นแบบนี้แสดงว่าไม่ดีอันตรายนะเพิ่มพูดขยายความนะคะของกลิ่นต่างๆไปด้วยแล้วก็ข้อที่8นะคะก็คือเรื่องของการฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ไม่ว่าจะกล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขานะให้เขามีการเดินเล่นวิ่งเล่นเล่น ลากจูงหรือเล่นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้กล้ามเนื้อเขาเนี่ยมีพัฒนาการที่แข็งแรงแล้วเขาก็จะเดินเขาก็จะมีการทรงตัวได้ดีนั่นเองค่ะ แล้วก็ข้อที่9นะคะก็คือให้เล่นหรือว่าพูดคุยบ่อยๆกับเด็กวัยเดียวกันหรือกับเด็กรุ่นพี่ที่ มากกว่าที่พูดเก่งกว่า จะทำให้เขามีพัฒนาการด้านภาษานะที่พูดได้เร็วพูดได้ไวนะคะ อาจจะ พูดได้เร็วกว่าเด็กคนอื่นๆด้วยซ้ำไปนะคะ นี่คือ 9 วิธีนะคะที่จะฝึกให้ลูกของเราเนี่ยฉลาดได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับเรื่องของกรรมพันธุ์เป็นส่วนใหญ่แล้วก็การอบรมเลี้ยงดูนะสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องอาหารนั่นเองค่ะ